คือบ่ลง
การหาค่อนข้างจะยากครับ เพราะว่าหลักทางฝั่งนี้มันหาย เมื่อก่อนหลักมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เขาจะวัดมา 4 เมตร มาถึงตรงนี้นะครับ ที่ดินจะวัดมา 4 เมตร เพราะถนนนี้จะ 4 เมตร ค่อนข้างจะหายากหน่อย ก้อนหินนี่ เจอก้อนหินนะ หินเขา
หินเขา
อันนี้เป็นการสุ่มหาอยู่นะครับ พอดีคุณป้าก็มากางร่มให้ ร้อนครับ แดดร้อน ร้อนมาก
สมรัก คำสิงห์ว่าเก่งๆ เลย เขาก็ยังน็อกมันได้เนาะ
นี่ครับที่นา รับน้ำ เนี่ยรับน้ำผ่านท่อตรงนี้นะครับ ซึ่งน้ำนี้ก็มาจากหมู่บ้าน ผ่านนาอีกที อยู่ตรงกันข้าม ทางฝั่งนู้นรับน้ำมาแล้วเขาก็ต้องปล่อยมา
เห็นแล้ว
มันจะเจออยู่บ่เศร้าตัวเนี้ย
เพราะว่ามันเป็นเหลี่ยมเนี่ย
ไม่ได้ ก็บอกแล้วว่ามันอยู่เลยทองไงคันซั้นเฮาตอกเหล็กลงบ่ได้ เพราะเหล็กอะยาวปานนี้เนาะที่เฮาตอกลงไปอะ
ไอ้ตรงเที่ยวนี่พอดีเลย
แสดงว่าเสานี้ก็ต้องถูกโยกออกมา
แม่น อันนี้ประพัดให้ลูกฟังว่าที่เจ้าของอยู่นี่
ไม่ใช่ นู่นน่ะ หลักนั่นน่ะก็ถูกโยกออกมา เพราะธรรมดามันไม่มาอย่างนี้ ถูกเขาขุดแล้วก็ ถูกขุดโยกออกมาแน่นอน
เป็นจาก็
เป็นจา
มื้อนี้ละ
นี่ละ นี่ละ ถ้าสมมุติมันเป็นจากับมื้อนี้ละ
ถ้าเฮาเดินเรื่องใหม่ออกรางวัดใหม่เนี่ย ทั้งหมดเลย ไม่มีความโปร่งใสมาตั้งแต่แรกเนี่ย ได้เลยเด้เนี่ย ได้รื้อกันหมดแหละ
เลือดตัวหมูนะ มัน
ตัวคนหามัน
ตอนแรกเราสุ่มมาทางนี้นะครับ ผมบอกว่ามันไม่ใช่หรอก มันลึกเข้ามาไป จากเสาตรงโน้นมันจะมา 4 เมตร ตรงนี้มันเป็นท่อตอนที่เราตอกเหล็กนี่มันจะตอกลงท่อนี่มันตอกไม่ได้ การสุ่มแค่นี้จะถูกหรือไม่ใช่หรือเปล่า จักเปอร์เซ็นต์ จักเปอร์เซ็นต์ <laughs> แม่นอยู่บ่เซากัน
เปอร์เซ็นต์ ก็พอดีเลยนะครับตัวนี้ มีโค้มาก่อน
เออ
มันอันไหนเด่น
<laughs>
โอ้
มันคือเป็นเหลี่ยมอยู่บ่เซาติ มันมีเหยียบมูลแล้วเนาะ
เฮ้ย เอากล้องห่มออกก่อน เอาห่มออกจากก่อน
หิน
หิน
หินเสาเขาเท
อืม
ตอนนี้กำลังขุดหาหลักแดนนะครับ วันนี้พร้อมเครื่องมือเจาะด้วย เราเคยฝังครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ต้องหาให้เจอหลักเดิมครับ ไปไหนโพด ต้องให้ไปนี่
คนเจอปะ
หลักเดิมมันเป็นหลักปูนครับหลักปูนแล้วก็
ทำไม
ตอกข้างล่างตอกเหล็ก เขาไม่ได้โพด มองปลายบึกจกเมื่อกี้ เร่งมุมนี่ใส่มุมนี้เลยนี่ นี่เสาตัวนี้ มันสิไหลบ่ท่านั้นสูงกว่าตั้งหลาย
ใช่เนาะ
บอกไปไกลไปนั้นเนี่ยว่าอยู่ประมาณนี้นี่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 อยู่ซื่อเนี่ยละเป๊ะเลย
นี่
เนื่องจากตอนนี้มันเป็นหน้าฝนนะครับการขุดการเจาะมันอาจจะง่ายเราก็ต้องอาศัย เจอวะ นี่ละมั้งนี่ แม่นแท้
งาน
เออ เนี่ย เออ นี่ เจอแล้วครับ
จ่อบ่ลง
แค่นี้มันอยู่มุมนี้มัน
เสาเฮาแตกมาแล้ว ก็รถมันดัน
ใช่ละวันนี้
มันเห็นเลย
กำลังหาอยู่ คือต้องหาเหล็ก ตอนนี้เสามันมุ่นแล้ว
หาเหล็ก
หาเหล็ก เหล็ก
ขวดระวังแน่เหรอลูก
บ่ ระวังดอก
เหล็กที่ตีลงไว้อะ
บ่ เหล็กนะแม่ มันสิถืกมือ เป็นหยังมือไผ ก้นลงไปซื่อๆ ก้นหามันเท่านี้
ก้นหา พู้นบางเรื่อง ตั้งแต่ก่อนเที่ยงพุ้น
เนี่ย
เออ
โอ้
จะซุ่มหาอยู่นี่
แม่มึงคุณน่ะมืดตั้งเข้ามาอีกแล้ว แหล่เอ็นเอ็นเลยพุ่น เลยบ่นั่ง คือบ่ควรไปทาง
ฝนก็จะตกแล้วครับ
แกหาไปทางพุ่น คือบ่ควรไป
โอ้ย ถ้าพุ่น พุ่น พุ่น ถ้าเครื่องตั้งอยู่พุ่น เออ
มันมานี่มันวะ
เออ ไปจังสิ โค้งมานี่ โค้งไปนี่ มานี่
โอ้ มาพี้แล้ว
นี่ท่ออยู่ซึ่งตีนลูกนี่
มันก็จะเจอเศษ
เห็นแล้วท่อมันวะ
ท่อเห็นแล้ว
เศษของเสานะ เศษของเสา
อันก็วัดมาให้ 4 เมตร ใช่ ใช่ มันน่ะ
ตัววัดใส่ 4 เมตร ตัวนี้นะ
มันก็แหละ
เทวดามัน
เอามาเลย
เอา สอน สอน จูงมอไซค์ออก สอน
เอาเครื่องของนี้กันไหม
เดี๋ยวไปทาง จูงไปทางนั้น
คนมองรอบไปบอกม่วง
เอาเลยครับ ครับ ครับ
คือจังไดล่ะสิเห็นเนี่ย
แล้วกันว่าไหม
ไม่เจอครับ วันนี้ไม่เจอครับ
แล้วก็ว่าไหม
ไม่เจอหลัก ก็คงจะต้องพึ่งพาแมคโครครับ แต่วันนี้เราขอยุติการค้นหาเสาก่อนนะครับ คงต้องพึ่งพาแมคโครอย่างเดียว
เก็บไว้นะ มันอยู่ในรถ
เครื่องสิเปียก